RoadCraft หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และความคงทนที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ซูซูกิ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวถังดูสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบง่าย เน้นเส้นสายที่โค้งมนและดูทันสมัยกว่าเดิม เหมาะกับทั้งผู้ขับขี่ในเมืองและต่างจังหวัด ด้วยน้ำหนักที่เบาและระบบควบคุมที่ง่ายดาย การออกแบบไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน พร้อมกับไฟท้ายดีไซน์เฉียบที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ถือเป็นการอัปเกรดสำคัญที่ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของรถในปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างชัดเจน Suzuki RoadCraft หนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่นี้ยังได้เพิ่มรายละเอียดในการออกแบบแผงหน้าปัดดิจิทัลที่อ่านง่ายขึ้นและแสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งมาตรวัดความเร็วระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆที่ช่วยให้ผู้ขับขี่รับรู้สถานะของรถได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Suzuki ได้ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบ สี่ จังหวะหัวฉีด เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังในทุกช่วงความเร็ว โดยเฉพาะในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว การเร่งจากจุดหยุดนิ่งทำได้ดีและประหยัดน้ำมันอย่างน่าประทับใจ การทำงานของระบบเกียร์แบบ สี่ สปีดให้ความรู้สึกเปลี่ยนเกียร์ที่แม่นยำและลื่นไหล ไม่มีอาการสะดุดหรือกระตุกระบบคลัตช์แบบกึ่งอัตโนมัติช่วยให้ขับง่ายขึ้นโดยไม่ต้องบีบคลัตช์ตลอดเวลา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกในการขับขี่ประจำวัน ซูซูกิยังได้พัฒนาเทคโนโลยี Eco Drive ที่ช่วยปรับอัตราการจ่ายน้ำมันให้เหมาะสมกับพฤติกรรมการขับขี่ ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นในกลุ่มรอเรือถอถุง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เรื่องของความสบายในการขับขี่นั้น RoadCraft หนึ่งร้อยสิบ ได้รับการออกแบบเบาะนั่งใหม่ที่มีความนุ่มและรองรับสรีระได้ดีขึ้น โดยใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงช่วยลดแรงสั่นสะเทือนในขณะขับขี่เป็นเวลานาน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบสวิงอาร์มพร้อมโช้คคู่ ปรับสมดุลการทรงตัวได้ดีเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและถนนขรุขระ พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่พอสำหรับเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีที่แขวนของด้านหน้าและตะกร้าขนาดกระทัดรัดเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริง ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่ซูซูกิให้ความสำคัญ โดยได้ติดตั้งดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังที่ตอบสนองได้ดี มั่นใจได้ทุกครั้งที่ต้องการหยุดรถ ตัวเฟรมมีความแข็งแรงทนทานและผ่านการทดสอบการทรงตัวในหลายรูปแบบของถนน รวมทั้งยังมาพร้อมระบบป้องกันการสตาร์ทเครื่องเมื่อไม่ได้เข้าเกียร์ว่างเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อซูซูกิได้เพิ่มพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ที่สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ตลอดการเดินทาง พร้อมช่องเสียบอุปกรณ์เสริมที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่ เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Suzuki RoadCraft หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่ามาในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ได้รับในรถรุ่นนี้ สรุปได้ว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์ประหยัดน้ำมัน ขับง่ายดูทันสมัยและคุ้มค่ากับราคาทั้งยังสะท้อนจิตวิญญาณของความเป็นซูซูกิที่มุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการเดินทางที่มั่นใจและยั่งยืนในทุกเส้นทางของ